สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม วิสาเราอยู่กับเกมวิสา โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปีศาจที่ดูนี่คือของที่ผมเองนะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เอาไปดูให้ทุกคนดูเองแล้วกัน ดู วันนี้เราจะมาค้นยาสูตรใหม่เป็นยาที่แบบว่า ถ้าทุกคนทำเขา มันอะไรกันวะเนี่ย แบบนี้มันก็จะเอ้ยไปแล้ว นี่ผมจะมาบอกยาสูตรลับกันนะคะ นะครับใครที่ไม่ดูก็ดูเลยดูเร็วๆด้วย ใส่ สวัสดีค่ะ ใส่นางฟ้าไป4ตัวนะทุกคนตัวนี้3ตัวและ4ตัวพอใส่นางฟ้า4ตัวไปนะครับแล้วก็จะ กด เดนก่อนกดเจนก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็กด อีทเลย แล้วเราก็เข้าไปในหม้อครับบ๊ายบาย พอ เฮ้ยใช่ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะคะว่าใช่หรือเปล่า ถ้ากินแล้วมันเดี๋ยวลองดูซิว่าใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับ ผมทำผิดยาขอโทษด้วยครับปิ้วโอเคครับต่อไปเป็นยาที่2ที่ผมจะทำนี่คือใครกินแล้วจะเป็นเหมือนผมนะครับ ต่อไป เราจะมาทำน้ำยานี้ ตั้งแต่ VIP นะทุกคนถึงจะทำน้ำยานี้ได้ เอากดเข้าไปแล้วก็เอา ลูกเกเข้าไปมั้งไม่รู้อะกิ้งก่ามั้ง พอกินเข้าไปมันจะใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ใช่คน จะเสียอย่างเดียวมันไอเนี่ย มันปล่อยสายฟ้าได้หรือว่าทุกคนหรือว่ามันต้องไม่ต้องใส่ หรือว่าใส่แค่นี้วะ ลองใส่แค่นี้ดูดิใช่ปะ หรือไง โอ้ทุกคนอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับเป็นการเรียนรู้ที่ดีว้าว โอ้โหไปชน โอเคตอนนี้เราก็กลายเป็นเว้ยไม่ใช่ ที่นั่น ทุกตัว โอเคครับตอนนี้เราก็กลายเป็นนูเหมือนเดิม ไม่ no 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 โอเคครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรน้ำยากันเนาะ เอ้าแล้วหม้อผมอ่ะอ๋ออยู่นี่นะครับสูตรน้ำยาที่ผมจะใช้นะครับ ผมไม่รู้ครับว่าผมใส่อะไรลงไปแต่น้ำยานี้ผมแบบ very ชอบครับทุกคน very ชอบ <laughs> very ชอบว้าวตัวนะกินเข้าไปงับ ว้าว very ชอบ วันนี้เพื่อนฉันขอเป็นละ เราจะไปหาคนที่เอ้ยคนนี้ดีกว่าชอบ เอานี่ดีกว่าสวัสดีเพื่อนดีนายเป็นตัวปลอมฉันคือตัวจริง นี่ โอ้โห เบอร์เป๊ปเป็นคำหยาบมาก โอ้โห มันคำหยาบมากทุกคนอย่ามองนะทุกคนผมไม่ให้มองมันเป็นคำหยาบ ว้าวมันเป็นคำหยาบมากแบบหยาบมาก โอ้โหปิดไปดิโอ้โหขอเซนเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์มัวซะเละมันแบบโคตรคำหยาบอะครับนน โคตรคำหยาบเดี๋ยวผมจะต้องเซ็นเซอร์ไอ้คำนี้ไปทุกคนดู เดี๋ยวเราจะต้องเซ็นเซอร์ไอ้คำนี้ไปเดี๋ยวโดนแบนติดเหลืองแน่เลยทุกคนเราจะเซ็นเซอร์ออกไป เพราะเราไม่อยากติดเหลืองนะ ต่อไปผมอยากลองนี่ดูอะ มวม ไม่เป็นไร ไอ้หน้าอะไรเนี่ยผมไม่พูดดีกว่าผมอยากพูด สมองใส่นี้เข้าไปมันจะเป็นอะไรก็พูดว่าไอ้หน้าคำสุดท้ายไม่ต้องไปมองครับ อย่ามองครับผมจะไม่มีวะ เห็นแล้วเหนื่อยใจ <laughs> เป็นเศษ ลองใส่นี้เข้าไปดูนะครับทุกคนนี่ใส่นี้เข้าไป เข้าไปเข้าไปลองสามอย่างนี้ครับมันจะเป็นอะไร เอ้ยเดี๋ยวติดเหลืองหน้าใครวะเนี่ย เบสโอเคอันนี้ผมมัวไปแล้วเนาะ อันนี้หน้าใครไม่รู้ผมขอมัวไว้ก่อนเดี๋ยวโดนเบนน่ากลัวมากทุกคน โอเคไม่ต้องแบนละ โอเคผมจะลองเอา ปลากับกดเอ้ยลืมเจนเลยอุ้ยเกือบแล้วทุกคนห้ามมองไอ้หน้าไอ้นั่นนะ ไม่ให้มอง กด ไปเลยไปพิมพ์ด่าเขา เป็นเด็กเกรียน ไปเลยไป พิมพ์อะไรสักหน่อยดีกว่า1 1 1 1 1 1 1 2 2 2 3ไปพิมพ์กวนคนอื่นเขา โอเค วันนี้ขอลาแค่นี้นะบาย